เร็ว แรง อึด ถึก ทน กับเจ้า T-80 BVM T-80 BVM นั้นเป็นรถถังสายวิจัยรัสเซีย ที่มี rank อยู่ที่ rank 7 Battle Rating อยู่ที่ 11.7 ในโหมด Realistic Battle ถือเป็นรถที่มีการป้องกันที่ดีเยี่ยม ปืนที่มีอานุภาพทำลายล้างที่สูง และมาพร้อมกับเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ที่ให้อัตราการเร่งที่ยอดเยี่ยม และ T-80 มีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นดังนี้ 1. T-80B 2. T-80U และ 3. T-80 BVM โดยทั้ง 3 รุ่นจะแตกต่างกันตรงที่ 1. กล้องพลปืน 2. เกราะการป้องกัน 3. ชนิดกระสุน 4. ชนิดกล้อง thermal โดยที่รุ่น T-80 BVM นั้นจะได้เป็นกล้อง thermal Gen 2 มาดูเครื่องยนต์กัน โดยเครื่องยนต์ของ T-80 BVM นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ Klimov GTD 1250 ชนิดเครื่องยนต์เป็นแก๊สเทอร์ไบน์ที่ให้พละกำลังสูงสุด 1,250 แรงม้า ที่ 3,154 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ 9 สปีด ที่ให้ความเร็วสูงสุดที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถอยหลังสูงสุด 11 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เกราะการป้องกัน เกราะป้องกันของ T-80 BVM นั้นจะเป็นเกราะ Composite Armor และ Explosive Reactive Armor ชนิด Relic ERA และมาพร้อมกับเกราะเสริม Additional ERA Package ที่คุณต้องไปวิจัยเอง ชนิดกระสุน T-80 BVM นั้นจะมีกระสุน 4 ชนิดได้แก่ 1. กระสุน HEAT FS 2. กระสุน HE 3. กระสุน APFSDS 4. กระสุนจรวด ATGM ติดหัวแทนเดม โดยเริ่มจากกระสุน HEAT FS ที่ให้ค่าการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 550 ต่อมาเป็นกระสุน HE ที่ให้ค่าการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 42 ต่อมาเป็นกระสุน APFSDS 3BM42 ให้ค่าการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 457 4. กระสุนแทนเดม 9M119M1 ATGM ให้ค่าการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 850 และกระสุนตัวสุดท้าย 3BM60 APFSDS ให้ค่าการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 580 มาดูข้อดีข้อเสียกัน เริ่มจากข้อดีก่อน 1. เป็นเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์ที่ให้พละกำลังที่ดี ดีในที่นี้คือเป็นการออกตัวที่ดี ไม่เหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซล ที่ให้การออกตัวที่ค่อนข้างจะอืดในตอนสต็อกนะ ข้อ 2 ก็จะเป็นเกราะของตัวรถที่ให้มา เกราะของตัวรถที่ให้มาก็จะเป็นเกราะ ERA ชนิด Relic ERA ก็อย่างที่รู้ๆแหละ รถรัสเซียว่าเกราะ ERA เป็นไง บางทีก็ผีเข้าบางทีก็ผีออก เดี๋ยวยิงเข้าบ้าง เดี๋ยวก็ยิงไม่เข้าบ้าง แต่โดยรวมถือว่าเกราะคันนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง ส่วนข้อดีข้อที่ 3 จะเป็นเรื่องของปืน ปืนตัวนี้เป็นปืนที่ก็เป็นปืนที่พัฒนาต่อมาจาก T80U แต่ว่าเรื่องการเจาะเกราะก็อยู่ที่ 580 ซึ่งส่วนตัวมองว่ามันก็โอเคนะกับการเจาะ 580 แต่จริงๆผมว่าคันนี้ผมมองว่ามันน่าจะเจาะได้เยอะกว่านี้อีก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ auto load auto load ตัวนี้จะโหลดที่ 6.5 วิก็ถือว่าเร็วอยู่ ไม่ช้าเหมือนตัว T80B ข้อเสีย ข้อแรกเลยที่เป็นปัญหาหลักๆของรถสายวิจัยรัสเซีย rate top เลยก็คือ 1 ก็คือโดนยิงด้านข้างนัดเดียวตาย หรือไม่ก็โดน one shot นัดเดียวก็คือตาย ซึ่งมันโดนง่ายมากๆ 2 เป็นปัญหาหลักๆเลยก็คือเป็นรถที่ถอยหลังช้ามากๆ ซึ่งถึงต่อให้เป็นเครื่อง gas turbine คันนี้ก็ถอยหลังอยู่ที่ 11 ก็มันก็ยังเร็วกว่าตัวที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ถอยหลังได้แค่ประมาณ 4 หรือเปล่า แต่คันนี้ก็ถอยหลังช้าอยู่ดี ข้อเสียข้อที่ 3 ก็จะเป็นอันนี้ขอเป็นปัญหาส่วนตัวเลยก็แล้วกัน ก็คือมันเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเตี้ยและแบน ซึ่งข้อดีของมันก็คือถึงมันแบนมันก็อาจจะยิงยากนิดนึง แต่ด้วยความแบนของก็ต้องแลกมาด้วยข้อเสียก็คือ เวลาเล่นหลังรั้วหรือหลังพุ่มไม้อะไรประมาณนี้พุ่มไม้เนี่ยปัญหาเลย รั้วไม่เท่าไหร่เพราะว่ารั้วมันยิงได้ง่าย แล้วก็เรื่องปืนมุมกดของมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับชาติอื่น แต่ก็อย่าไปเทียบเลยเพราะว่ามันก็รถฝั่ง Warsaw Pact เนาะ ก็คันนี้ก็พอที่จะเล่นหลังเนินได้นิดนึง ขอย้ำนะว่านิดนึง สรุปกับเจ้า T80 BVM ส่วนตัวเป็นให้คะแนนอยู่ที่เต็ม 10 ผมให้ 8 ก็แล้วกัน เพราะว่าที่หายไป 2 คะแนนก็คือ 1 ก็รถเตี้ย 2 ก็คือถอยหลังช้า แต่ว่าโดยรวมคันนี้ก็คือถือว่าดีมากๆในสายวิจัยรัสเซีย ถือว่าเป็นรถที่เล่นสนุกเอามากๆ โดยเฉพาะถ้าวิ่งแบบ run and gun ก็เล่นได้อยู่ แล้วก็คันนี้ก็คือถ้าเล่นแบบ sniper เนี่ยศัตรูค่อนข้างที่ยิงเรายากนะฮะ เพราะว่ามุมยิงของเรายิ่งไกลยิ่งระยะรถเราไกลจากศัตรูศัตรูจะเห็นมุมยิงเราค่อนข้างแบบนิดเดียวจริงๆนะ ยิ่งถ้าเราติดพุ่มไม้ด้วยยิ่งแล้วเลย โอเคก็จบกันไปสำหรับการรีวิว T80 BVM คันนี้ก็เป็นรถที่ได้มาประมาณ 2 ปีแล้วแหละ บอกเลยว่าคันนี้ก็เล่นสนุกแล้วก็ปั่นสายวิจัยรัสเซียได้มันๆ ก็ถ้าหากข้อมูลตรงไหนตกหล่นก็ทางผู้จัดทำก็ขออภัยด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำรีวิวเป็น part ที่ 3 เนาะโอเคครับ ไปละ โอ้ ลืมบอกราคา ราคาค่าตัวของ T80 BVM อยู่ที่ 1,080,000 Silver Lion ค่า research อยู่ที่ 400,000